เอามาต่อตัวนี้ก่อนนี่
อัญเชิญ
เวลาเป็น เวลา แล้ว มาเด้ จับนี่ลง
เก่งแล้วเลยกินเหล้าผมว่า
คนน้อยมักของใหญ่เนาะ คนใหญ่เพิ่นมักของน้อย
ตะเว็นบ่ตกดินดอกแล้วล่ะ
ไวขนาดเลย
น่ะ แต่ว่ารถปูนแล่นมาเรื่อย
ลง ลง มาตีไม้ตัวนี้ มาตีไม้ตัวนี้
ฟังบ่ เอามา ถอน ถอน เวลานี่
มันคือจอเดี๋ยวมันเป็นคนละวักบ่ เออพอแล้ว ถ้ามันเป็นมันกลางครึ่ง ของเงาะของเงาะของเงาะ งูก็เอาละ เออของเงาะนั่นละ
เอาว่า
อืม
ได้งูคนไหน
ว่าทางเร็วมันพอแล้วทางเร็วนะ
งูไหน เรื่องคอยบอกก่อนดูดผ่าน
มันกำลังอันนั้นลุง กำลังเขียนนี่ เพื่ออะไรยึดปืน ยึดปืนยึดมือเนี่ยโอ้ข้าง ตีแล้วแบบนี้นะ
ตี เบาก็ได้ดอกอันนี้ มันมีประโยชน์หรอก
เป็นแต่พร้อมอยู่บ่ตัวนี้นะ
โอ้ยอย่าไปใช้ มันบ่ได้เละจักหน่อย
พอแล้ว
เอาตีอีก
แล้วปูนมาดันแค่นี้นะ
หมดเทลงกระดาษมาพ่น พอ
ครับ
เอามาตี
มีครับก็คือเอาครับ
ตี ไม่ง่ายนะตีแก่ อย่าตีเล็กลูกขี้ดิน
เอาไปนี่
เดี๋ยว
แท้แท้แท้
เอา
นี่วะ ต้องแท้เลย
ไป ไป
ตัวนี้มันไปว่า ต้อง วัดเนาะ
ได้ไป
ได้มามันละฮอดคุ้มกับคุ้มตัว ค่ารถเสียค่ารถเด้อ มันเลือกเพื่อรถ ไปอยู่ ตรงนั้นแล้วมัน เดี๋ยวก็ปูนนั้น
เพิ่งบอก นี่ไง นี่ตีพี่ข้างหลังพี่ เออทั้งหน้าพี่ พอจะมาเข้าทุดตอนนี้ หัวเอาค้อนตีตีเข้า ตีออกไปน่ะเออเอาตีมัน เพิ่งบอก เพิ่ง เพิ่ง
ที่อยู่ที่ของเขา
แม่นบ่
เขาจับ
พอแล้ว แม่นผมได้แป้นหรอกมันดัน แม่นบ่
โอ้ได้ขายได้แล้ว
คนดูเขาหรอวะ นั่นไงที่เรื่องของเรื่องมาแล้ว แต่คนดูเขา นั่นเลยคนดูไปนั่น
ล็อกเขาขายไว้ขาย
ฮะ
เขาเรียกหมดแต่เราขาย
ขายแล้ว ขายมานี่
อ๋อบอกหน้าเขาจะลง
ยังไม่ได้ อันนี้บอก
เออจะเดี๋ยวว่าตามไป
ไล่
คนมาหาเดียว
เออ
เลยก็ยังวนมาหาอยู่
ตอนนี้ก็กำลังตีแบบเทปูนนะครับ พระอาทิตย์ไม่ตกดินนะครับเดี๋ยวก็เสร็จ นะครับตอนนี้ก็อยู่กับช่องหมวดฟื้นเด้อนะครับ ตอนนี้รถคันต่อไปก็ชะลออยู่นะครับชะลอ ก็มาเรื่อยๆนะครับมาเรื่อยๆ ตอนนี้ก็มาเรื่อยๆ อันนี้ก็มาคุณนะครับ68 Channel นะครับมาคุณ68 Channel นะครับอันนี้ก็จานแก้วนะครับ คุณมาคุณเป็นกำลังใจให้ค่ะขอบคุณนะครับเจริญนะ อมตินะครับ SRP โอน ร่วมทำบุญสร้างถนน ด้วยแล้วค่ะอนุโมทนาสาธุนะครับก็ขอให้บุญหนุนนำนะครับมีความสุขความเจริญนะครับสำหรับคุณ SRP นะครับที่ร่วม อนุโมทนาทำบุญนะครับทำถนนช่วยกันนะครับเพื่อเป็นถนนเข้าวัดนะครับ พระท่านจะไม่ได้ลุยโคลนเวลาหน้าฝนนะครับ อันนี้ก็คุณลีทายนะครับป้าจิ๊บนะครับลีทายพิรัตน์นะครับอันนี้ก็คุณกัญชนานะครับ คุณมิยาวดีนะครับ FCTP นะครับสิริวันนะครับเปีย มิเชลนะครับอันนี้ก็คนมีบุญพ่อฟื้น ทำจริงเอาแรงสู้ในการร่วมทำบุญ สุดยอดค่ะสร้างบุญบารมีนะครับก็ เรามาอยู่ร่วมชายคานะครับกับชาวบ้านนะครับเราก็ ต้องช่วยกันนะครับให้เหมือนประหนึ่งกับบ้านเรานะครับ ให้บ้านเขาก็ให้เหมือนบ้านเรานะครับเราก็ทำช่วยกันนะครับ ตอนนี้นะครับ ตัวนี้นะครับก็อยู่นะครับใกล้จะสุดนะครับ ถนนก็เหลืออีก ทางนะครับเส้นทาง นี้ก็เหลืออีกประมาณไม่ถึง100 เมตรนะครับ ประมาณอีก120 เมตรนะครับ ก็คงจะ แล้วเสร็จนะครับ ในวันนี้ไม่เกินพระอาทิตย์ตกดินนะครับไม่ให้พระอาทิตย์ตกดินนะครับ ก็จะให้แล้วเสร็จ นะครับเร็วๆนะครับ อันนี้ก็คุณอะไรเนาะนะครับจอยนะครับ อนุโมทนานำเด้อจ้าลุงหมวดครับ นะครับ อนุโมทนาสาธุบุญนะครับรีนะครับไทย บัวจิ๊บอนุโมทนาสาธุด้วยนะคะนะครับ ส่วนตัวพอดีโทรศัพท์พัง ไปซื้อใหม่ กลับมาเปิดใช้ได้ก็ปิดรับแล้วนะครับยังเสียดายโอ้ไม่เป็นไรนะครับ ยังอีกบ้านสอฤษีนะครับ ยังอีกประมาณเกือบ2 โลนะครับ เรา ช่วยที่บ้านจำปาดงเหนือหมู่6นะครับ เราก็จะไปช่วยที่ บ้านสอฤษีนะครับหมู่ เท่าไหร่เนาะนะครับ หมู่8เนาะ หมู่8นะครับตำบลบ่อแก้ว อำเภอ
ไรบอก
ไปแล้ว
นะครับแล้วก็เราก็ตีแบบนะครับ FC ตีแบบ ไป